มีแฟนไหมครับ ไม่มีแฟนค่ะ โสด แฟนมีแฟนพี่ต้องมา แฟนไม่มาก็แปลว่าแฟนไม่มี จีบได้ไหมครับ ถ้าจะจีบเรานะ ต้องซื้อเพชรมาจีบ <laughs> ต้องซื้อโล่มาจีบเว้ย กล้าเปล่า ติดตามแล้วขอบคุณนะคะ แกะเน็ตปุ๊บหัวหยิกหัวฟู ไปซื้อไปซื้อ พี่สูสีคีหัดใหม่สวัสดีค่ะ พี่เอ็ดจิตตาสวัสดีเกล จ๋า จำไม่ได้ ใครอ่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อได้ทุกอันนี้เลยเนาะ เพลงเพราะมากเลยค่ะน้องเอลใช่ไหมพี่สนุกชอบใช่ปะ มาเปน้องเหรอ คะพี่เกิ้ล ขอเพลงได้ค่ะพี่พี่เคสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่สนุก พี่ขอเพลงได้นะขอมาเลย มีแฟนแล้วไหม อ๋อเพลงใช่ปะ เดี๋ยวรอเพลงนี้จบก่อนนะชื่อเพลงโอเคครับพี่พี่สามสวัสดีค่ะพี่เคทำอะไรอยู่พี่เคกินข้าวหรือยังพี่เกิ้ลกินข้าวหรือยังครับทำอะไรอยู่ครับ สวัสดีพี่จูเล่นะคะ อ่านถูกปะ พี่ก้อนทำอะไรอยู่ กินอะไรปลาเอลเหรอ หนูก็กินไปแล้ว หนูกินส้มตำนะ